คลิปนี้จะมารีวิวการออมทองใน True Money Wallet นะคะ ก็ปกติเนี่ยฟิล์มจะเป็นคนชอบซื้อทองอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันจะขึ้นตลอดเนาะในช่วงแบบประมาณ สามถึงสี่ ปีที่ฟิล์มแบบตั้งใจ สะสมทองในช่วงที่ผ่านมาเนาะก็เลยไม่เคยรู้สึกผิดหวังเลยเวลาซื้อทองนะคะ ทีนี้เราอ่ะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะคะ เป็นเงินค่าเทอมของลูกชายเนาะแล้วแบบอยู่ดีๆสามีเขาก็ดำริว่าอยากเอาเงินจำนวนเนี้ยส่วนหนึ่งอะค่ะไปซื้อทองเนาะอ่ะเราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเราจะเอาเงิน สองหมื่น เนี่ยมาใช้ในการซื้อทองนะคะ ก็เลย ลองไปซื้อในแอป True Money Wallet นะคะ ทีนี้พอไปซื้อเนาะ เราก็คิดว่าเอ๊ะ ซื้อเนี่ยมันก็คงจะคล้ายๆแบบที่เราเคยซื้อใน วาย แอล จี เนาะหรือว่าแบบแม่ทองสุกอะไรเงี้ยที่ซื้อในแอปเป๋าตังเนาะแต่ว่าสรุปแล้วคือความแตกต่างของการซื้อทองใน True Money Wallet อะค่ะคือมันจะไม่สามารถขายคืนได้ใน เงื่อนไขเนาะคือจะบอกไงมันจะไม่สามารถขายคืนได้แบบ วาย แอล จี ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่า วาย แอล จี อะฟิล์มออมทองไป สองหมื่น เนาะแล้วราคามันขึ้นฟิล์มก็สามารถขายคืนได้เลย สมมติซื้อ สองหมื่น กำไรขึ้นมา สองหมื่นหนึ่งพัน อย่างเงี้ยฟิล์มก็จะสามารถขายคืนก็ได้เงินกลับมา สองหมื่นหนึ่งพัน นึกภาพปะแต่ว่า พอเราไปออมใน True Money Wallet ใช่ไหมคะออมไปปุ๊บ ตอนที่เราจะกดถอนนะคะเขาเขียนว่าถ้าสมมติว่าเราออมทองเกิน สามพัน บาทมันจะไม่สามารถขายคืนได้เนาะมันจะต้องใช้วิธีคือไปซื้อทองที่เป็นทองรูปพรรณหรือว่าเป็นทองแบบทองแท่งที่เขามีขายในแอปอะแล้วก็ให้ทองนั้นอะส่งกลับมาที่บ้านเนาะเราก็เลยอ่ะโอเค เราเองก็ไม่ทำกันบ้านเนาะก็เลย ต้องซื้อ ซื้อทอง ในมูลค่า สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะคะ ครึ่งบาทอะห้าสิบสตางค์อะเนาะซื้อแล้วเดี๋ยวให้เขาส่งกลับมาที่บ้านนะคะ ก็เลยแบบ โอเคเพิ่งรู้ความแตกต่างของการออมทองใน True Money Wallet ว่าอ๋อโอเคมันมีเงื่อนไขแบบนี้นะถ้าเกิน สามพัน บาทเนี่ยเราจะไม่สามารถขายเพื่อเทรดเป็นเงินกลับมาได้แต่ว่าเราต้องซื้อเป็นทองที่มันจับต้องได้จริงๆแล้วให้ทองอันนั้นนะส่งกลับมาที่บ้านเราแล้วมันก็จะมีค่าประกันกับค่าส่งสินค้าด้วยนะประมาณสี่ร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยมาแชร์เพื่อนๆนะคะที่กำลังคิดว่าอยากจะออมทองเนาะ ก็ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ